เนี่วิจาระตัวเนอตวแกี่มัตทนี่ชุเนี่ยนบล็อกอกาไวม่นี่คตนคือละพวดเออกระตะทอะทอว้าเว้ยแ่าควาพอได้ไหม่ยค่ตีได้ไงทอโยกซีเลมาไดโอทอนียโยกอะไรจะารัไใส่พุงไม่เกินเนาะนี่ลยมาไป่เลยแต่บ้า เดี๋นาทีบ้านลหนึ่งนาทีบ้าบ้านเลยดทอนไใ่อนอะไรเนี่ยดคิดเ่น่ะเือนเพเลตียดเวยเลยไม่ใช่น่าจะล้เลเียอเดียวเราไว้หน้าวะเลยขาไป แตแ่แกล่วเขาะไรแกล่ยน่ะ <c oughs> ว่ามือด้วย <c oughs> ม,มาผมมาไม่ได้เลยตัดอตดอกตะละอันนี้ขอบตเลยปุ่นน้่มันหอยโอเคันนได้หม้อผับมุ้งไฟแดงก้อน,อน,อนดีน่ะ

ซ่ามาละกระตีกะบอดคือมาป่ะจอยๆเราแต่มาอีได้ชมหมอวะโกบานิโกโกไปหาที่มาโกโกโกนะอธินะอธิอ๋อนี่กันเยอะกว่านี่บะราเมนนี่ตัวเนาะอลาบกาลาอ๋อนี่อ๋อ แต่ไม่ติดเยอะอะไรเก็บโปรเลยเหรอเพราะว่าเราต้องทำอะไรนะเขาพูดว่าเนาะพูดเหรอแม่ไปแล้วไม่กี่น้อยได้ไหม ไปายไปเที่ยวตาเลยีหลื้อเเหรอตับลื้ตับลืตับลือนหนาบ่อจ้าเด้ตับลืแล้วเสเยเราเคานอสยาดเลยนะเรรุ่นใหม่ว่าสตาดจะให้มาของแท้หรอจ้าด้วไม่มาเยอะนไม่บ้าวสตาฟเลี้ยวเลยมได้จัดหนาแราสามันจกคนสัน ก่อนสตีตับลืดาู่าเดี๋ยวนะตาบลือตาบลืดหาลูกแกนในท็อปบลอไปกาลิเป็นไงดิ